อ่ะเอาใหม่ แต่นี่เอาใหม่ที่เมื่อกี้ถูกแล้ว เลี้ยงเข้ามาช้าๆเลี้ยงเข้ามา จี้จี้แต่ปุ๊บ ใส่ เออ เขาจะทำไมอ่ะ คือเรามาใน step ที่ ของเราอ่ะแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยน step ที่จะไปกระชากผู้หญิงเราต้องเปลี่ยนให้เร็วขึ้น เข้าใจความหมายป่ะมันก็จะได้ผลเข้าใจไหมเนี่ย ตัวนะ
แล้วเวลามันตันตันหนูต้องออกไปเปลี่ยนทางไม่ได้
คืออันเนี้ยมาใกล้ก่อนอันนี้มามา อันเนี้ย อันนี้เราอยู่ในโจทย์ว่า คืออะไร ที่ให้โจทย์ไป
ยังวันลง
เพื่อ
วิ่งตรง
อ่า เมื่อกี้ทำถูกแล้วคือลุงบอกถูกแล้วตอนนี้ ถ้าสมมุติว่า เราเล่นตรงกลาง มันอยู่ไกลประตู เราจะต้องการจะส่งไปทางนู้น หรือว่าเราจะต้องเลี้ยงไปทางนู้น เราก็ต้องคิดดิว่าเราจะทำไง เราคิดในทำไงถ้าสมมตินี่เป็นสนามเราจะไปทางนู้น แกเลี้ยงมาหาลุง เลี้ยงมาแล้วอ่ะเราคิดดูว่าแกจะไปยังไงให้ไปนู้น
ยกออก
อ่ะจ่ายยกออกหนึ่งสอง คือจะโยกไงให้มันให้ไปโดยที่ว่าลุงหลง
ก็เอาโยกเนี่ยแต่ละไม่บอล
อ่ะได้อ่ะลองทำ ไปทางนี้นะ ไม่ต้องยิงนะ อ่ะ อ่ะก็ไม่หลุดอ่ะ อ่ามันมีอันนี้ก็ถูกต้องคือไปถึงแล้วตันทันทำไง
ย้อนกลับ
ย้อนย้อนกลับแบบเมื่อกี้เหรอ เอาใหม่
ย้อนกลับ
เอาใหม่ เอาเส้นเลยเอาเส้นเอาเส้นนู้นเป็นเป็นเส้นออกแกไปยืนตรงนู้น อ่าอยู่ตรงกลางมาตรงนี้แหละ จะไปทางนี้นะ อ่าไป มันจะไปได้ไงอ่ะ มันจะไปได้ไง คือมันไปไม่ได้ไงถ้าลุงแย่งก็ได้นะ แกต้องทำไง ในสนามจริงแกทำไง
ไม่เข้ากลาง
ฮะ
ไม่เข้ากลาง
เตะให้เพื่อน หรือว่าเลี้ยงเข้ากลาง
ไม่เข้ากลาง
เราไม่เตะให้เพื่อนหรอ เอาไม่ผิดเลี้ยงเข้ากลางก็ไม่ผิดก็เหนื่อย เอาใหม่
สถานการณ์จริงมันมีตัวอื่นด้วยไงหนูก็ต้องคิดด้วย
อ่าหา เอาใหม่นะไป ไม่เป็นไรมันไม่ได้หรอกใจเย็น มันคิดก็ถูกก็เลี้ยงเข้ากลางไปเรื่อยๆแต่ถามว่าเอาใหม่ ถ้าเป็นลุง ถ้าเป็นลุง แกมันแกดักมา ลุงจะไปทางนี้ใช่ไหม ตอนลุงแกจี้ไปหาแกเนี่ย ไป ไปยัง แกต้องดึงตัว แกจะไปฝั่งตรงข้ามไหมแกก็ต้องดึงให้มันไปทางนี้ก่อน เข้าใจไหมเนี่ยถ้าแก ไปทื่อๆเช่นกูจะไปทางเนี้ย กูก็ไปทางเนี้ย ไอ้เรื่องนี้มันไม่ต้องคิดอะไรเลยกูไปถึงมันไปตรงนี้แล้วเพราะมันบังขามันบังตรงนี้ไปแล้ว เข้าใจยัง แกก็ไปไม่ได้มีทางเดียวคือ แกก็ต้องล็อกแล้วก็ส่งให้เพื่อน เข้าใจยัง